สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็คงจบเป็นองค์สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องการ ใช้งาน Bootstrap นะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่ได้ฟังตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะ มีไอเดียนะครับในการสร้างเว็บโดยใช้ Bootstrap นะครับ โดยการใช้งาน Bootstrap ในการมาช่วยในการออกแบบหน้าเว็บทำให้เราไม่ต้องไปเขียน CSS เองด้วยนะครับ แล้วก็มีการใช้งานที่ ไม่ยากครับ มีตัวอย่าง มีคู่มือในการใช้งานเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่เรานำเนี่ยคลาสพวกเนี้ยไปใช้งานนะครับ ก็จะได้ปุ่มสวยงาม ได้หน้าตา ได้ layout ที่สวยงาม ได้ table อย่างเงี้ย นะครับ ที่สวยงาม อีกทั้งนะ ลูกค้าก็พอใจแล้ว เพราะว่าเราใช้ Bootstrap เนี่ยสวยงามอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็เกิดความพอใจ นะครับ สามารถที่จะ จบงานได้เร็วนะครับ ทีนี้ไอ้ Bootstrap เนี่ยมันจะมาแก้ปัญหาของโปรแกรมเมอร์ ก็คือว่าไอ้โปรแกรมเมอร์เนี่ย นะครับเขาจะ ออกแบบไม่ค่อยเป็นนะครับ เขาจะออกแบบไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้น Bootstrap เป็นตัวที่ช่วยเขาได้มากนะครับ ในเรื่องโปรแกรมเมอร์ที่ ไม่ถนัดในการออกแบบเลยนะครับ ซึ่ง Bootstrap ก็มีให้การใช้พวก Grid System นะครับ บอก grid ทั้งหมด ในระบบ Bootstrap นะครับ ให้เราเลือกใช้ ตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ รวมไปถึงการใช้งานไอคอนต่างๆนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราจะใช้ไอคอนเราก็ต้องไปโหลดรูปมาตัด Photoshop นะครับ แล้วก็แปลงให้เป็น PNG อะไรก็ว่ากันไป ซึ่ง นั่นแหละครับ คือถ้ามีรูปเยอะๆนะปั๊บเนี่ยเว็บจะช้าแล้ว นะครับ Bootstrap เขาก็ จัดสรรมาให้เรานะครับ ใช้งานได้ตามแบบของเขานะครับ แล้วก็เรียกคลาสไปใช้ นะครับ ผมก็ อาจจะไม่เก่ง อาจจะทำไปผิดไปนะครับ error ไปอย่างเงี้ย ก็คือเราพยายามจะแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ว่าใครมีอะไรดีๆมาเนี่ย เราก็จะแชร์ร่วมกันนะครับ จะได้มีคนสืบทอด การสร้างเว็บไซต์ต่อๆไปนะครับ ซึ่ง Bootstrap ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ ก็ขอฝาก นะครับ Bootstrap ไปด้วย 1 ตัวที่ช่วยในการออกแบบเว็บไซต์นะครับ สำหรับผมก็ จะหมั่นพัฒนานะครับ หรือว่า หาวิดีโอสอนดีๆมาให้ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้องบอกทุกท่านว่า สวัสดีครับ